E F M D J Playlist by
ดีเจอ้อมค่ะ จบท้าย playlist ของเราด้วยดวงศุกร์เข้าดวงเขาแทรกนะคะ คล้ายๆอะไรนะพระศุกร์เข้าพระเสาร์แทรกอันนั้นคือคือเขาเรียกว่าถ้าเป็นคำไทยก็แปลง่ายๆว่าสวยซ้ำสวยซ้อนนะคะคุณผู้ฟัง ซึ่งคงไม่มีใครอยากสวยซ้ำสวยซ้อนหรอกเพราะอะไร เวลาที่เราซวยเรื่องเดียวเราก็ว่าหนักแล้วนะชีวิตนะเอาน้อยๆก็พอแล้ว แต่เรามักจะคิดว่ามันซ้ำซ้อนเวลาที่มันรับหลาย ๆ เรื่องไม่ทัน แต่ถ้าเรามองหัดมองให้มันจบเป็นเรื่องๆไปแล้วว่ามองมันไม่เกี่ยวกัน มันอาจจะรู้สึกดีก็ได้นะเหมือนตอนเช้าอ่ะ เราแบบพลาดไปเรื่องนึงแล้วเรื่องอื่นมาเป็นตันเลยอ่ะโอ้โหเราจะรู้สึกว่ามันพระศุกร์เข้าพระเสาร์แทรกมันอะไรกันนะ
อือ ๆ อืม
ตื่นสายนิดเดียวอ่ะดูสิ
สวยซ้ำสวยซ้อน
ไม่ทันไฟแดง เคยออกอะตรงนี้ไม่ทันไฟแดงนี้
อืม
พอไม่ทันไฟแดงนี้เอาไม่ทันไปอีกสามไฟแดง
ใช่
มันจะเป็นอย่างนี้เพราะไฟแดงส่วนใหญ่มันจะรันด้วยเวลาที่คล้ายๆกันและเราถึงจะได้เห็นว่าเวลาคนกลัวจะติดไฟแดงคุณผู้ฟังเพราะเราเคยได้ยินว่าไฟแดงเดียวอ่ะชีวิตเปลี่ยนนะ
อืม ใช่ ใช่ครับ
ใช้ไฟแดงเดียวชีวิตเปลี่ยนไปเลยละแล้วมันก็จริง ก็เลยไม่มีใครอยากติดไฟแดงต่อให้เป็นคันสุดท้ายแล้วห้อยอยู่กลางแยกยังอยากทำเลยบางคนอ่ะ
อืม
ก็เข้าใจนะคะแต่ว่าใช้รถใช้ถนนก็อย่าลืมนะคะช่วงนี้มันเริ่มต้นมาพักใหญ่แล้วนะกับการที่มีหักคะแนน
ใช่ครับ
เราจะต้องมีคะแนนแล้วหักคะแนนหรือว่าถ้ามีโทษแบบว่าเมาแล้วขับเยอะนะคุณอาจจะต้องโดนริบบัตรอ่าบัตรบัตรบัตรใบขับขี่
อือฮึ อือฮึ ใบขับขี่อือฮึ
ช่วงเวลาหนึ่งแล้วก็ต้องไปแก้คะแนนไปทำอะไรเพิ่มอะไรเงี้ยมันก็ไม่ใช่เรื่องง่ายนะคะคุณฟังแต่ทั้งหมดทั้งสิ้นที่เขาทำเขาก็ทำเพื่อที่ว่าจะให้เป็นกฎ
ใช่ครับ
คุ้มครองคนที่ใช้รถใช้ถนนด้วยกันจะได้ปลอดภัยใช่ไหมเราจะได้อยู่ในระบบเดียวกันค่ะคุณผู้ฟัง
ใช่ครับ
อ่ะ ตอนนี้นะคะ ถ้าในภาพข่าวที่เห็นในทีวีเดี๋ยวรายงานแอนให้ฟังสักนิดนึงก็เขาก็ไปถ่ายทอดสดกันนะคะสำนักข่าวบางที่นะคะจาก
อือ ๆ
ถนนสุโขทัยที่ร้านอาหารหนึ่งร้านน่ะนะคะเพราะว่าพิธาคุณพิธาพร้อมกับแกนนำของพรรคที่เขาติดต่อให้เป็นพรรคร่วมรัฐบาลจะมาหารือกันเป็นนัดแรกซึ่งก็คงจะต้องติดตามกันว่าจะเป็นอย่างไรนะคะว่าผลที่ออกมาจะเป็นยังไงเพราะว่า
อืม
เมื่อคืนนี้หลายๆคนก็จะเห็นว่าเขามีออกไปสัมภาษณ์ใน ซี เอ็น เอ็น หรืออะไร
ใช่ครับ
ก็คือ
ๆ
ก็มีเอาว่าก็เป็นเริ่มของการเปิดตัว
อืม
ก็ก็ถือว่าเป็นจุดสนใจนะคะ
ใช่ครับ
ยิ่งไปขุดอะไรเยอะจุดสนใจก็จะยิ่งเยอะแล้วถ้าขุดออกมาแล้วเป็นสิ่งที่ดีอ้าวก็ก็ก็มันก็เป็นภาพที่ดีไปแต่อ้อมเชื่อนะไม่ว่าจะขุดเจออะไรคุณผู้ฟังบางครั้งมันคืออดีต
อืม ใช่ครับ อืม
ถ้าทุกคนรู้ว่าโตมาวันนี้จะมีแบบนี้เวลาคนเตือนเราตอนเด็กๆเราคงเชื่อหมดอะ
ใช่ครับ
เวลาพ่อแม่เตือนว่าอย่าไปทำอย่างนี้อย่าพูดอย่างนี้
อืม อืม
เราก็คงไม่ทำเหมือนกัน
อืม
ว่าเออเพราะเราไม่รู้ไงว่าวันนี้มันจะมาถึงตรงนี้จริงๆถูกป่ะ
ใช่ ใช่ครับ
บางทีเราก็ไม่ได้อยากร้ายใส่ใคร
อืม
แต่เพราะว่าเงื่อนไขวันนั้นมันอาจจะบังคับให้เราต้องร้าย
อืม
ถูกไหม
ใช่ครับ
อันนี้ไม่ได้แค่ตัวแทนใครนะ
อือ ๆ
อันนี้พูดภาพรวมแต่พอวันนี้ใครจะไปรู้ว่าผลมันออกมาแบบนี้
ใช่ครับ
ถูกป่ะ
อืม
บางทีก็ทำด้วยความรู้เท่าไม่ถึงการจริงบางครั้งก็ทำด้วยอารมณ์ มีทำมันมีหลากหลายอ่ะแต่ต้องถามว่าพอวันนี้ในวันที่รู้แล้วเราได้พยายามเปลี่ยนแปลงอะไรหรือยังถูกปะ
อืม ถูกครับ
อันนั้นก็ลองก็ก็อ่ะตัวเราเลยยังไม่ได้ถูกครบทุกข้อเลยคุณผู้ฟัง
ใช่
เรายังไม่ถูกครบทุกข้อเลยถ้ามองไปตอนอดีตเราคงมีเรื่องอีกเยอะ
อืม
แต่ถ้าคุณเป็นคนหนึ่งที่เรื่องในอดีตมีน้อย
อืม
แล้วก็ไม่ค่อยได้ทำอะไรให้ใครขุ่นข้องอ่ะเอาว่าคุณเป็นคนที่โชคดีมากเลยนะคะ
ยินดีด้วยครับ
คุณก็ได้อยู่ในสังคมที่ดีด้วยแล้วจิตใจคุณก็มั่นคงอันนี้ก็เป็นสิ่งที่ชื่นชมแต่เราไม่รู้ว่าคนบางคนโตมาเขาผ่านอะไรมาบ้างเขาจึงต้องทำแบบนั้นแล้วก็อาจจะแสดงออกไม่ได้ถูกต้องทั้งหมดถูกป่ะ
อืม ครับ
อ่ะมีคุณผู้ฟังขอเพลงมานะคะเมื่อกี้เปิดความทรงจำสีจางเพราะมีคุณผู้ฟังอยากฟังดอกไม้ไฟอ่ะเปิดเคลียร์กันไปให้หมดเลยนะคะเราถามกันไว้ว่าถ้าคุณมีโอกาสได้พูดกับสวสวที่ไม่ได้เลือกเนี่ยแหละ
อือฮึ
คุณอยากจะพูดอะไรกับเขาขอเป็นคำสุภาพ
ครับ อือฮึ
ถูกไหมพี่กวง
ใช่ครับ
เพราะที่ฉันไม่ใช่สวอย่ามาด่าและอีกอย่างไม่เคยสนับสนุนให้คนด่ากันถูกไหมพี่กวง
อืม อืม ถูกครับ
มีคนบอกว่าสิ่งที่อยากจะบอกสวนะคะคือให้มองอนาคตของประเทศเป็นหลัก
อืม
หลายๆอย่างในอดีตได้เปลี่ยนไปแล้วเวลามันเดินไปข้างหน้าตลอดเวลาไม่มีใครคงอยู่ตลอดไปอะค่ะเรื่องการเมืองอนาคตประเทศควรให้โอกาสรุ่นลูกรุ่นหลานได้จัดการชีวิตของเขาได้เองเชื่อว่าสวเขาก็คงอยากเห็นอนาคตของลูกหลานเขาเช่นกันแต่คงไม่คาดหวังทั้งสองร้อยห้าสิบเสียงนะคะขอสักเกินครึ่งก็ยังดีค่ะแล้วก็ยอมรับว่าแต่ละคนก็มีสิทธิ์มีความคิดเป็นของตัวเองตามแบบประชาธิปไตยนะคะ
อือฮึ
ดิฉันหวังไม่ถึงครึ่งค่ะดิฉันขอแค่กึ่งเดียว
อืม
หกสิบนะหรูแล้วนะตอนนี้ได้ประมาณสี่ป่ะ
ใช่
สี่หรือห้า
อืม ที่จะแสดงตัวแล้วนะ
แสดงตัวเราบางทีคนเราไม่ต้องแสดง
อืม
การแสดงในใจมันก็แข็งแรงกว่าเหมือนกันนะบางทีมันก็มีอ่ะเพราะบางทีมันอยู่ในสถานการณ์พูดยาก
ใช่ครับ อืม อา
อยากบอกว่าหากสวต้องโหวตนายกก็ขอให้โหวตเลือกนายกตามเสียงข้างมากของสสไม่ใช่โหวตตามใจตัวเองหรือตามความรู้สึกตัวเองคนเดียวอันนี้เป็นความคิดเห็นของคุณผู้ฟังที่อยากจะบอกนะคะถ้าเขามีโอกาสได้พูดอ่ะอันนี้ก็ต้องถามตรงๆถูกไหมพี่กวง
ใช่ครับ อือฮึ ใช่ครับ
โปรดทำความเข้าใจคำว่าประชาธิปไตยอ่า
อืม
อ่าในขณะที่บางคนอาจจะยกตัวอย่างประเทศอื่นมาอ้ำขออนุญาตยังไม่เอ่ยๆออกมานะคะแต่อ้ำเห็นข้อความและเข้าใจแล้วก็เห็นด้วยนะคะถ้าสวทำหน้าที่เพื่อรักษาความเป็นประชาธิปไตยไว้ให้คงไว้โปรดจงดำรงตนให้เหมาะสมกับหน้าที่อย่างถูกต้องเพราะเงินเดือนของพวกท่านมาจากภาษีของประชาชนอย่างพวกเราค่ะ
อือฮึ อือฮึ
อ่าอันนี้ก็น่าสนใจใช่ไหม
ครับ
อยากบอกสวว่าถ้านายกต้องผ่านการพิจารณาจากสวล่ะสวแล้วสวล่ะก่อนจะมาผ่านพิจารณาจากประชาชนหรือยังอ๋ออันนี้ก็ต้องบอกว่าเขามาจากการตอนนั้นที่หลายคนออกไปอ่าไม่ได้โหวตโนเป็นโหวต
ใช่ครับ
yes รับไป
อือฮึ ใช่ครับ
ถ้าตอนนั้นใครโหวตไปก็คงไม่ได้คิดว่า
อือฮึ
มันจะมีผลมาถึงวันนี้นะคะมองไม่เห็นอนาคตตอนนั้นไง
ใช่ครับ อือฮึ
เราไม่รู้ไงตอนแต่ไม่ใช่เราอีฉันไม่ได้โหวต
อืม
อ้าวทำไมออกตัวแรงเนี่ยอยากบอกสวว่าขอให้ท่านช่วยเปิดใจและลองให้โอกาสกับทีมงานคนที่ประชาชนได้คิดกันมาตลอดหากเปลี่ยนแปลงระบบขั้วอำนาจแนวคิดวิธีบริหาร จากที่เราเจอมากว่า แปด ปี ชีวิตเศรษฐกิจและสังคมมันจะดีขึ้นหรือไม่อย่างไร หากผลมันไม่ดีไม่แตกต่างจากพวกท่านทำก็ขอให้รู้ไว้ว่าเราก็พร้อมจะขอเลือกเปลี่ยนใหม่ได้เช่นเดียวกัน กับที่กำลังขอเปลี่ยนนี้ค่ะ ก็ดูสุภาพหมดเลยนะพี่กุ้ง
ใช่ครับ ใช่ครับ
ก็อยากบอกสวว่าประชาธิปไตยอยู่ตรงไหน แล้วจะให้ไปลงคะแนนเสียงเพื่อเออ
อืม
ก็ถูกไหม
อืม
ไม่มีอะไรจะพูดกับสว
<chuckles>
ขอเพลง complicated <laughs> ชอบจัง อยากบอกสวว่าพอเถอะหยุดเถอะ ท่านไม่เหนื่อยเหรอ อย่าอะไรนะ ให้ประเทศมันยุ่งไปกว่านี้เลย ท่านควรฟังเสียงส่วนใหญ่ของประชาชน
อืม
อืม ใครก็ได้นั่นแหละ ไม่ใช้อารมณ์ เวลาเราไปอยู่ในกลุ่มที่ชอบต่างจากเราเราก็เฉยๆอ่ะอันนี้ไม่ได้พูดถึงสวใช่ไหมควรเคารพเสียงส่วนใหญ่ของประชาชน
อืม อือฮึ
เพื่อประเทศจะได้ไปต่อ ให้เคารพการเลือกตั้ง อย่าเข้ามายุ่งการจัดตั้งรัฐบาลจริง
อืม
ๆเขาก็มีสิทธิ์ยุ่งแหละเอาว่าใช่ไหมเขาถูก
อือฮึ ใช่ ๆ
คือถ้าพูดในขอบเขตของงานเขาเขามีสิทธิ์เพียงแต่ว่าวิจารณญาณของการที่จะตัดสินและให้สิทธิ์ตรงเนี้ยเขาจะใช้อย่างไรป่ะ
อืมของงานเขาใช่ อืม
ก็ต้องก็ต้องลองติดตามเนาะจากคำถามที่คุณผู้ฟังถามมาค่ะว่าสวคืออะไรทำไมต้องมี
ใช่ครับ อืม
ก็เปลี่ยนเป็นว่าเนี่ยแหละค่ะ
อืม
สิ่งที่ประชาชนจำนวนหนึ่งที่ฟัง อี เอฟ เอ็ม แค่ในช่วงของอ้อมนะคะ
ใช่ใช่ครับ
สะท้อนออกมาอ้อมไม่ได้บอกว่านี่คือเสียงของคนส่วนใหญ่ทั้งหมดที่ฟังของเรา แต่เอาแค่ช่วงเวลาบ่ายสามถึงหกโมงเราพูดกันอย่างมีเหตุและผลไม่ใช้อารมณ์ค่ะ
อังคารคลุมโปง
สนับสนุนโดย บี บี แอล เอ เอ็ม Spotlight ทุกโอกาสลงทุนในเอเชีย
เมื่อคืนนี้เจอกันไปเรียบร้อยแล้วนะคะ ทุกวันอังคารค่ะ อังคารหน้าก็ต้องเจอกันเหมือนเดิมนะคะ แต่คนที่จะมาคือคุณต้นกล้า คืนพุธมุดผ้าห่มนะ เราชอบเอ็นดูก็ตรงนี้นะคะ แต่เราจะมาเจอกันคืนอังคารค่ะ กับ บี บี แอล เอ เอ็ม Spotlight ทุกโอกาสลงทุนในเอเชีย Mobile Banking ธนาคารกรุงเทพนะคะ
อังคารคลุมโปง
สนับสนุน